ขออนุญาตเปิดดวงให้กับอามชุติมาแพร่แพร่แว่ แปลกดีว่ะ ดวงชะตาใครมันใกล้กัน มันก็จะใกล้ๆกัน อืม อามชุได้ไพ่ ได้การ์ดใบแรกการ์ดเดียวกับเชอเอม บ่งบอกคือณตอนเนี้ย เป็นอีกหนึ่งคนที่ control ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ใบเดียวกันกับเชอเอมเลยนะฮะ ใบแรกด้วยนะฮะ ก็คือรู้สึกว่า มันลงล็อก มันลงล็อก มันทำได้แล้วเออมันมัน control ตัวเองในทิศทางที่ควรจะเป็นได้แล้ว อืม สบายใจนะฮะ เพราะอาร์มชูดีขึ้นเรื่อยๆ อ่า เป็นคนที่มากับเงิน กำลังมีผู้ชายคนนี้ที่กำลังจะคว้ามูลค่าสิ่งนี้ เขาคือคนที่มีมูลค่า กำลังถูกคว้า ไปคิดเอาเอง แม่นเกินเหรอ ไปคิดเอาเองนะฮะ อืม <laughs> อ่า <coughs> แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวที่เขาที่ให้โอกาสอีกสองคนเท่านั้นนะครับ ในในการเปิดอุ้ยเนี่ย คือไพ่ใบเดียวกับตำแหน่งที่สามคือไพ่ใบเดียวกับกุชเบล ปล่อยใจสบายๆแล้วนะตอนนี้ไม่มีความกังวลอะไร ค่อนข้างไปในทิศทางที่การ์ดนะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีของ เออ แปลกว่ะ พอมาเป็นเมื่อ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 กี้ไพ่ยังไม่ค่อยสว่างเอ้ยการ์ดยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่อันนี้คือ เออ เริ่มเริ่มสว่างละ เป็นคนที่สามารถ enjoy มีความสุขปล่อยวางกับหลาย ๆ อย่างได้ อืม อันนี้คืออาร์มชุนะฮะดวงชะตาถือว่าดีในในช่วงนี้ค่อนข้างสามารถ control ตัวเองได้ สามารถแบบควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้ดีขึ้น อืม แล้วก็มีความสุขกับการประกวดนะฮะ อ่ะ ขออย่างไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับอาร์มชุติมาว่าอะไรซุ่มอยู่ เตรียมปล่อยของอะไรไม่แน่ใจจะมีอะไรให้ว้าว จับตามองแล้วกัน ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เหมือนเป็นคนที่ซุ่ม เตรียมแบบ อาวุธสิ่งนี้ไว้อะแล้วควรจะว้าว อืม ควรจะว้าวกับนางไม่รู้ว่ารอบไหนเนี่ย เนี่ยหลังจากเนี้ยเกิดขึ้นได้ ตลอดเลย สำหรับเขานะฮะการ์ดคือ บอกว่าเขาเตรียมสิ่งนี้ไว้อันนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะต้องลองจับตามองแล้วกันว่ารอบรอบไหนอาร์มชุติมาจะพุ่งขึ้นมาซึ่งตามดวงชะตานะครับพุ่ง เป็นคนดวงพุ่งขึ้นมาในช่วงนี้นะในช่วงหก หกวันนี้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นต้องรอจับตามอง น่าจะมีกระแสอะไรจาก อาร์มชุติมา